เตาหัวแตก ใครทำเธอเนี่ย
พลอยทำไอ้นี่น่ะมันพุชเขาอะมันพุชเขาแล้วหัวมันโดนกระแทกเนี่ย
ผลักเตะแปะแล้วหัวกระแทกโต๊ะ
อ๋อใช่เขามาผลักเขาผลักเขาอะ
เดี๋ยวก่อนพลอย
อะไรอะชอบวาดเล่นอะเฮ้ยลืมทำการบ้านว่ะ มีใครทำบ้างมาขอลอกหน่อยดิ เออว่ะ เฮ้ย พลอยจ๋า ขอยืมการบ้านมาลอกหน่อยดิ
โอ๊ยไม่หาทำกันเองมั้งอะ
เฮ้ยมาขี้งกอย่ามาขี้งกของแค่นี้
เออก็มามันยากอ่ะ ขอ
ไม่
มาขอหน่อยก้าวมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย
อะไรเลือดอะไรเลือดใคร
เฮ้ย
เฮ้ย นักเรียน
แม่ตาหัวแตก ใครทำเธอเนี่ย
พลอยทำไอ้นี่น่ะมันพุชเขาอะมันพุชเขาแล้วหัวมันโดนกระแทกเนี่ย
ผลักเตะแปะแล้วหัวกระแทกโต๊ะ
อ๋อใช่เขามาผลักเขาผลักเขาอะ
เดี๋ยวก่อนพลอย คนอย่างพลอยเนี่ยนะทำไม่มีทาง เธออย่ามาโกหกครูนะนายโดม
แต่ไม่ได้โกหก
ไหนใครบอกครูซิว่า ใครเป็นคนทำเธอแน่เลยนิกกี้
ฮะ
เธอเป็นคนทำนายเจแปน
ผมไม่ได้ทำโดมบอกเขาสิว่าผมไม่ได้ทำ
ผมไม่ได้ทำ
ถ้าไม่ใช่เธอก็
นั่นไงชี้มาโอ้ย
นายก้าวเธอทำเพื่อนใช่ไหม
ผมไม่ได้ทำครับ
ก้าวไม่ทำ
ใครทำ
ใครทำ พลอย
ใครทำนี่ทำก็ไม่ได้
หนูทำค่ะครูเห็นไหมครู
เธอนั่นแหละทำเธอผลักเพื่อนใช่ไหม
หนูเป็นคนทำเนี่ยเห็นไหมครูพูดอยู่หนูจะไปทำได้ยังไง
พลอยหยุดเป็นคนดีได้แล้วลูกไม่ต้องออกตัวแทนเพื่อนครูอยู่กับพลอยครูสอนพลอยมากี่ปีแล้ว พลอยคือคนดีคือเด็กดีของครู เอางี้ถ้าไม่มีใครรับนะครูจะหักจิตวิสัยทุกคนคนละ10คะแนน แล้ว10คะแนนทั้งหมดเนี่ย ให้พลอย
ครูหนูทำเอง
ผมเป็นคนโดนกระทำนะครับเนี่ย
เธอไม่ดูแลตัวเอง อยู่ตั้งม.6 แล้วปล่อยให้เด็กหัวแตกบ้าหรือเปล่าของเธอต้องหัก20คะแนนแล้วให้พลอย ถอนเธอถอนมา
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า